สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บีโฟร์ ยู รายการท่องเที่ยวและหาความรู้ก่อนที่คุณจะได้ไปสัมผัสเอง เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทาง พี เอส ไอ สารดีแห่งนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่เราได้ไปชมความงามทางธรรมชาติกันที่หุบป่าตาด สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น Unseen in Thailand ของจังหวัดอุทัยธานีกันมาแล้ว สัปดาห์นี้หมิวก็จะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวชมความงามของผืนป่า ที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ ที่เปิดกว้างให้นักท่องเที่ยวได้มาศึกษากันอย่างไม่รู้จบด้วยค่ะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวร เป็นผืนป่าอนุรักษ์ที่มีพื้นที่ครอบคลุมถึง สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกาญจนบุรี และก็จังหวัดตาก เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารของแม่น้ำสายหลักของประเทศ เช่น แม่กลอง สารวิน สแกกรัง ท่าจีน และก็บางส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ ที่นี่ถือเป็นผืนป่าธรรมชาติที่ยังคงมีความงดงามและสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ด้วยคุณลักษณะที่โดดเด่นของผืนป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรในด้านชีวภาพ อีกทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำหลายสายของประเทศ รวมถึงที่นี่ยังมีป่าไม้นานาชนิด และก็เป็นที่อยู่อาศัยของพันธุ์พืชและสัตว์ที่หายากด้วย จึงทำให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวร ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้นำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวไทย ที่มีป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์คู่ควรแก่การรักษาเอาไว้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ before you
ตอนนี้หมิวก็พาคุณผู้ชมมาถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง มรดกโลกทางธรรมชาติ ที่เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยแห่งหนึ่งเลยค่ะ เมื่อเราเดินทางเข้ามาสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เราก็จะได้สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์จากผืนป่าอันร่มรื่น ที่นี่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากค่ะ สังเกตได้เลยค่ะจากต้นไม้น้อยใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่อยู่โดยรอบ และบริเวณที่หมิวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือสะพานข้ามห้วยเสลาเป็นสะพานแขวนที่เชื่อมระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทั้งสองฝั่งค่ะ จุดนี้ค่ะยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพ และก็ชื่นชมทัศนียภาพรอบตัวด้วยค่ะ เมื่อเราข้ามมายังอีกฝั่งของสะพาน เราก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมจุดต่างๆ ที่ทางเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเตรียมไว้ให้ได้แล้วค่ะ และก็รวมถึงอนุสรณ์สถานสืบนาคะเสถียรด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมกันในวันนี้หมิวและรายการ บีโฟร์ ยู ก็ได้รับเกียรติจากพี่จารินมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องถามว่าถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการที่จะมาเที่ยวชมในบริเวณของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสามารถเข้ามาได้เลยไหมคะ
เข้ามาได้เลยครับ
ค่ะ
ก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้าพื้นที่ครับ
ค่ะ คนละเท่าไหร่อะคะ
แล้วเข้ามาได้เลย คนโตก็คนละยี่สิบบาทครับ เด็กสิบบาท
ค่ะ อ๋อ
รถยนต์สี่ล้อก็สามสิบบาทครับ
เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ที่นี่เราได้รับการประกาศเป็นมรดกโลก
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาดูว่ามรดกโลกของประเทศไทยที่แรกเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็คือมาดูอนุสาวรีย์ของท่านหัวหน้าสืบ แล้วก็บ้านของท่านนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามีทางโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยหรือว่ากลุ่มนักศึกษาเนี่ยอยากจะมาจัดค่ายมาศึกษาธรรมชาติอย่างนี้ สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด ห้า แปด สี่ สาม สาม ครับ
อ๋อค่ะ พอเข้ามาท่องเที่ยวในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งแล้ว มีจุดไหนที่เป็นจุดเด่นเรียกว่าไม่ควรพลาดค่ะ ถ้าแบบไม่มาแล้วถือว่ามาไม่ถึงที่นี่แน่นอน
ส่วนใหญ่แล้วก็คือตรงจะเป็นตรงอนุสาวรีย์ของท่านหัวหน้าสืบด้านในครับ
อืมค่ะ
ถ้าคนส่วนใหญ่ที่มาแล้วก็ต้องไปถ่ายรูปตรงอนุสาวรีย์ของท่านครับ
อ๋อค่ะ ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้นะคะ อย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวหมิวและพี่จารินจะพาเข้าไปชมภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งกันเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นอาคารอนุสรณ์นะครับ สร้างขึ้นหลังจากที่หัวหน้าสืบเสียไปแล้ว แล้วก็แล้วเสร็จเมื่อปีสามหกนะครับ
อาคารนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างอะคะ
อาคารนี้เราก็ใช้ประชุมใช้สัมมนาครับ
อื
ก็มีเด็กตั้งแต่เด็กอนุบาล
ม ค่ะ
ยันถึงระดับโลกเลย ระดับประเทศเลยนะ ก็คือทั่วโลกเนี่ยมีประเทศที่มีเสืออยู่แค่ สิบสาม ประเทศทั่วโลกนะครับ
อืม นี่เสือนี่คือเสือโคร่ง
เขาก็ ครับมีเสือโคร่งนะครับ แล้วก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ครับ เพื่อประชุมแล้วก็นั่งคุยกันว่าเราจะมีวิธียังไงที่จะดูแลรักษาเสือให้อยู่กับโลกเราได้นาน แล้วก็ทุกวันที่หนึ่งกันยาก็จะมีการทำบุญรำลึกการจากไปของท่านหัวหน้าสืบตรงนี้เหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ถ้าสังเกตจากทางเดินที่เราเดินเข้ามานะครับก็จะมีเห็นคันดินแล้วก็มีหญ้าแฝก
ค่ะ
คันดินก็คือมีความหมายคือบอกว่าสิ่งปลูกสร้างเกิดหลังธรรมชาติก็เลยเอาธรรมชาติเด่นกว่าสิ่งปลูกสร้าง
อ๋อ
ถ้าเราเดินทะลุจากทางเดินผ่านเข้ามาก็จะเห็นอาคารหลังนี้นะครับ
ค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าทางนี้จะมีซากหัวช้างอยู่ ซากหัวช้างเหล่านี้นี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
อันนี้เป็นซากที่ถูกล่าครับเป็นซากที่ถูกล่าของพรานก็คือจากการชันสูตรของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือตัวนี้โดนยิงแปดนัดนะครับโดนยิงด้วยปืนคาร์บินแล้วก็ไรเฟิลนะครับเพื่อเอาเอางาหรือเอาขนายเนี่ยก็จะเห็นร่องรอยการเอาขวานจามแล้วก็มีเบ้ากลมๆเห็นไหมขาวๆตรงนั้นก็คือเป็นขนายขนายนี่จะเล็กกว่างางาจะจะใหญ่กว่านี้นะครับ
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะซึ่งขนายจะมีในช้างทุกตัวไหมคะ
ไม่ครับก็จะมีช้างที่มี ที่ เราเรียกกันก็มีช้างพลายช้างพังช้างสีดอก็มีบางตัวที่มีขนาย
ค่ะ สืบนาคเสถียรเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่ตำบลท่างาม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี คุณสืบเป็นบุตรชายคนโตของนายสลับ ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีด้วยค่ะ และเมื่อคุณสืบนาคเสถียรได้รับตำแหน่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เขาก็ได้เริ่มงานท่ามกลางปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรของผืนป่าแห่งนี้ คุณสืบได้เร่งดำเนินงานทุกอย่าง ทั้งงานป้องกันปราบปราม พร้อมกับทุ่มเทตัวเองเก็บข้อมูลทางวิชาการต่างๆ เพื่อเสนอต่อองค์การยูเนสโก ให้ผืนป่าแห่งนี้ได้เป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกค่ะ สถานที่นี้ค่ะคืออนุสรณ์สืบนาคเสถียรบุรุษผู้ที่ผลักดันให้ผืนป่าห้วยขาแข้งแห่งนี้ได้กลายเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะ อนุสรณ์แห่งนี้สามารถสื่อถึงอะไรได้บ้างคะ
การทำงานของท่านตั้งแต่ท่านท่านมีชีวิตจนถึงก่อนเสียชีวิตเนี่ยท่านทำงานวิชาการ
ค่ะ
ก่อนนั้นก็คือทำงานลาดตระเวนนะครับหลังจากที่ทำงานลาดตระเวนลาดตระเวนแล้วเนี่ยท่านมองว่ามันเป็นการเป็นการ กลั่นแกล้งคนระดับล่างก็คืออย่างที่ในอาคารเมื่อกี้
ค่ะ
จากที่จับได้เนี่ยก็คือจะมีตาสีตาสาเท่านั้นเองที่ถูกจับนะครับท่านก็เลยเปลี่ยนจากงานลาดตระเวนมาเป็นงานวิชาการ
อืม
เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับ งานเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่าเนี่ย ตัวที่ท่านทำก็คือเป็นกวางผานะครับก็คือจะต้องเดินเดินเข้าไปในป่าแล้วก็ใช้ชีวิตในป่า
ค่ะ
นะครับก็จะมีเป้มีสมุดจดบันทึกสมุดจดบันทึกก็คือเหมือนไปทำ พระยานิพนธ์เรื่องเรื่อง กวางผาตัวนี้ก็คือจะต้องจดบันทึกแล้วก็ ถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐาน แล้วก็อนุสาวรีย์จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็คือ
ค่ะ
พื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ท่านรู้สึกว่ารักและก็หวงแหนมากที่สุดครับ ท่านมาทำงานที่นี่ได้ แปด เดือนนะตามลักษณะของ ของขั้นบันไดจากอนุสาวรีย์ไปถึงตัวบ้านมีอยู่ แปดขั้น
ค่ะ
ก็คือระยะเวลาการทำงานของท่าน
อ๋อ
แปด เดือนครับ
อืม ก่อนขึ้นบ้านต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ ตอน ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ที่ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนนะแล้วก็ จะมีข้าวของเครื่องใช้นะครับ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ มีรองเท้ามีภาพถ่ายเกี่ยวกับสัตว์ป่า
อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นชีวประวัตินะครับของท่านหัวหน้าสืบนะครับที่สุดชีวิตของท่านก็คือ
ค่ะ
วันที่หนึ่งกันยาการทำงานและก็การเสียสละชีวิตของท่าน
อืม
เพื่อให้คนทั้งประเทศหรือคนทั่วโลกได้เล็งเห็นความสำคัญด้านทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า ครับห้องนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บเอกสารนะเป็นห้องประชุมด้วยนะก็จะมีข้าวของเครื่องใช้
ค่ะ อื ม
ก็จะมีกล้องมีเครื่องบันทึกเสียงใช้ในงานวิชาการงานเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับ แต่โต๊ะทำงานส่วนใหญ่แล้วท่านนั่งทำงานบนโต๊ะตัวนี้
บ้านหลังนี้นี่ได้รับการดูแลโดยใครบ้างคะเนี่ย
ก็จริงๆจะมีแม่บ้านดูแลทุกวันนะครับ แล้วก็ ทุกๆวันที่หนึ่งกันยานะครับ ก็จะมีการทำบุญรำลึกการจากไปของท่าน
อืม
ก็คือก่อนก่อนที่จะถึงวันทำบุญเนี่ยเราก็จะมา ทาสีหรือว่ามาปรับปรุงบ้านไม่ให้มันดูดูเก่าครับ
อื ม ตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่รับลมเลยไหมคะมุมตรงนี้
ครับ ก็ หน้าบ้านก็จะมีลำห้วยมีอะไรเนี่ย
บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากศึกษาเรื่องราวของคุณสืบนะคะเสถียรก็สามารถมาได้เช่นกันค่ะ รวมถึงตัวบ้านหลังนี้ด้วยค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถมาศึกษาชีวิตการทำงาน รวมถึงห้องทำงานของคุณสืบนะคะเสถียรด้วย แต่ว่าเรื่องราวและความน่าสนใจของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้น
ตะลอน
อดใจรอสักครู่แล้วมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ before you.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ บีโฟร์ ยู ค่ะ หลังจากที่หมิวบอกไปในช่วงแรกว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งยังมีที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะไปเดินป่ากัน เราจะไปเดินที่ไหนคะ
เราจะไปเดินเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเขาหินแดงกันครับ
ก่อนที่เราจะออกไปเดินป่าเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
การเตรียมตัวก็คือ ต้อง เตรียมก่อนว่าเราจะมาเดินกันศึกษาธรรมชาติเนี่ยก็คือ เตรียมน้ำแต่งกายให้รัดกุมนะเพราะว่าการเข้าไปในป่าเนี่ยมันมีสัตว์หรือมีแมงมีแมลงที่
ค่ะ อื
อาจจะทำร้ายเราได้หรือมีใบไม้ที่มีพิษนะครับ
ม ค่ะแล้วระหว่างการเดินทางเนี่ยเรามีข้อควรระวังอะไรบ้างคะ
ก็คือข้อควรระวังก็ไม่มีอะไรมากก็คือเดินห้ามออกนอกเส้นทางนะครับ
อืมแต่อย่างนี้ต้อง
อาจจะมีใบไม้หรือมีแมลงมีสัตว์ที่มีพิษ
ค่ะแล้วเราต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางไหมคะหรือว่าเราสามารถเดินได้เอง
ทำร้ายเรา คนที่เคยมาแล้วหรือว่าศึกษาในคู่มือแล้วสามารถเดินเองได้ก็ได้หรือว่าจะขอเจ้าหน้าที่ก็เรามีเจ้าหน้าที่ให้ครับ
แล้วเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาหินแดงเนี่ยเราจะพบเจออะไรในเส้นทางนี้บ้างคะ
อาจจะได้พบเจอนะครับเพราะว่าเราเป็นสัตว์ป่าจริงๆเราไม่ได้เลี้ยงนะครับอาจจะมีพวกเก้งพวกกวางหรือพวกหมาหมาป่าแล้วก็จะมีพวกสุนัขจิ้งจอกบ้างนะหรือบางทีก็เป็นเป็นวัวแดงหรือก็ไม่ก็ช้างป่านะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือตอนกลางวันแบบนี้เราก็สามารถเห็นได้เหมือนกัน
ครับ
แบบนี้น่าสนใจมากเลยค่ะเดี๋ยวหมิวว่าตอนนี้เราตามไปดูของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์วิญญาณป่านะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับงานลาดตระเวนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยแข้งเราแบ่งงานเป็นสี่งานนะครับก็จะมีมีงานปราบปรามหรืองานลาดตระเวนนะครับเป็นงานหลักแล้วก็งานวิชาการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่า นะครับแล้วก็งานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อีกอันนึงก็คือเป็นงานธุรการแต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นหลักอนุสรณ์อยู่สี่หลักนะครับ
ค่ะ
ก็คือ แต่ละหลักเนี่ยรูปทรงจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันแต่จะมีสองหลักนั้นที่ลักษณะ
ไม่เหมือนกัน คล้ายๆกันใช่ไหมคะ
คล้ายๆกันก็คือ เจ้าหน้าที่เราเดินลาดตระเวนไปในป่าแล้วก็
ค่ะ
มันมันจะมีโป่งไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่าเป็นโป่งที่สัตว์ป่าจะต้องมากินแร่ธาตุในโป่งก็คือจะมีพรานเข้ามานั่งซุ่มที่จะยิงสัตว์อยู่ที่โป่งนะครับแต่ว่า
อืม
โป่งเนี่ยมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของลำห้วยขาแข้งความกว้างของลำห้วยเนี่ยช่วงช่วงฤดูฝนฤดูน้ำหลากเนี่ยมันจะกว้างถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับเราเสียเปรียบคือเราเดินมาจากฝั่งหนึ่งของลำห้วยต้องเดินในพื้นที่ที่โล่งๆมาหามาหาพรานเพื่อจะไป แสดงตัวว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ขอจับกุมนะครับพอเราเดินไป ในช่วงระยะที่ที่เขา เห็นเราแล้วก็เขาก็เลยใช้
ใช้ปืนยิง
อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เราสามนัดนะครับเสียชีวิตคาที่หนึ่งคนอีกหนึ่งคนนั้นบาดเจ็บนะโดนยิงเข้าบริเวณช่วงท้องซึ่ง
ค่ะ
ช่วงท้องเนี่ยก็จะมีเข็มขัดสนามซึ่งจะมีขวดน้ำอยู่ลูกปืนมันแฉลบแล้วก็เข้าไปฝังในกระเพาะปัสสาวะ นะครับห้าชั่วโมงผ่านไปด้วยความเจ็บปวดและทรมานเขาก็เสียชีวิตนะครับจึงมีหลักอนุสรณ์อีกหนึ่งหลักอีกนัดหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือช่วงที่เราเดินเนี่ยในลำห้วยมันมีรากไม้มีกิ่งไม้ก็เดินไปสะดุดรากไม้แล้วหัวทิ่มลูกปืนก็เลย เฉียดหัวไปโดนเป้ด้านหลังนะครับ ส่วนหลักที่สามที่เห็นเป็นเหลี่ยมๆด้านบนนี่ก็คือ
ค่ะ มีความหมายด้วยไหมคะ
มีความหมายครับมีความหมายก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ของรอยต่อระหว่าง นครสวรรค์กับอุทัยธานีเนี่ยมี มีกลุ่มที่เรียกว่าผกคเหมือนเหมือนทางภาคใต้ในตอนนี้ก็คือเหตุการณ์ไม่ปกตินะก็คือจะมีการขนซากสัตว์แล้วก็อาวุธสงครามผ่านเราจึง นำเจ้าหน้าที่นั่งรถไปสกัดนะก็ถูกยิงด้วย อาร์ พี จี ครับแต่โชคดีที่ อาร์ พี จี ที่เขายิงมาใส่ในตัวรถเราเนี่ยไม่ไม่ระเบิดไม่ทำงานเขาก็เลยใช้อาวุธสงครามที่เขามีอยู่ยิงใส่เจ้าหน้าที่เราเสียชีวิตอีกหนึ่งคนเนี่ยลักษณะก็เลยจะเป็นเหลี่ยมด้านบน ส่วนหลักสุดท้ายนะครับหลักสุดท้ายนี่ก็คือในการเข้าออกในพื้นที่ราชการก็จะมีรปภมีป้อมยามอยู่ถ้าย้อนไปตั้งแต่ปี
หลักสุดท้าย ค่ะ
สองสองหนึ่งนี่ก็คือพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเราก็เปิดแล้วแต่ว่ายังยังเปิดได้ไม่นานเท่าไหร่ก็เปิดให้คนภายนอกเข้ามาเยี่ยมชมได้แต่ว่าจะมีระยะเวลาในการเข้าออกนะครับก็คือช่วงระยะเวลาสองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแต่คนที่มายิงเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาหลังสี่โมงแล้วแล้วเขาดื่มมาด้วยมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แต่ว่าคุยไม่รู้เรื่องเขาก็เลยชักปืนพกออกมายิงเจ้าหน้าที่ที่ป้อมยามเสียชีวิตนะครับแต่ว่าสี่หลักเนี้ยจะตั้งอยู่ก่อน นะก่อนที่หัวหน้าสืบจะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่นี่หัวหน้าสืบท่านก็
อ๋อ
พาลูกน้องซึ่งเป็นคนงานลาดตระเวนมาตรงจุดนี้แล้วก็พูดว่า คนที่จะตายหรือคนที่จะเสียชีวิตคนต่อไปเนี่ยไม่ใช่คนงานหรือไม่ใช่ เจ้าหน้าที่ที่เดินลาดตระเวนแต่จะเป็นตัวท่าน นะครับแล้วท่านก็ทำได้อย่างที่ท่านพูดจริงๆหลังจากที่ท่านเสียไปก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนคนใดโดนยิงตายอีกเลย นะครับ
อนุสรณ์สี่หลักนี้ก็ถือเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่ให้เราระลึกถึงถึงการทุ่มเทที่จะอนุรักษ์ผืนป่าผืนนี้เอาไว้นะคะ
ครับก็คือการที่เขาเสียสละชีวิตเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อลูกเมียหรือทำเพื่อตัวเองแต่ว่าเขาทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศหรือคนทั่วทั้งโลกเพราะว่าที่นี่ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติด้วยครับ
เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเขาหินแดง เป็นเส้นทางราบ ผ่านทั้งป่าเต็งรังแล้วก็ป่าเบญจพรรณ ซึ่งจะมีพันไม้ในสังคมป่าดิบแล้งขึ้นให้ศึกษาได้หลายชนิดค่ะ นอกจากนี้แล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถพบเห็นร่องรอยของสัตว์ผู้ล่า เช่นเสือโคร่ง เสือดาว และก็สัตว์กินพืชจำพวกเก้ง กวาง ช้าง หมูป่า รวมถึงมีนกนานาชนิดด้วยค่ะ ซึ่งตลอดระยะทางกว่า สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรนี้ จะใช้เวลาเดินประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวท่านใดมีเวลาไม่มาก หรือว่ามีสุขภาพไม่เอื้ออำนวย เราก็มีเส้นทางระยะสั้น ยาวเพียง สองจุดสอง กิโลเมตร ที่ใช้เวลาเดินประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงให้เลือกเดินด้วยค่ะ
ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
แล้วตรงนี้เป็นป่าเต็งรังก็จะมีมีต้นเต็ง ต้นรัง แต่ว่าในเส้นทางอาจจะไม่พบต้นรังจะมีแต่ต้นเต็ง
อันนี้คือต้นเต็ง
ครับเต็งก็คือดู
เพราะตอนแรกหนูเข้าใจว่ามันคือต้นเดียวกัน
อ๋อมันเป็นคนละต้นกันนะครับก็คืออันนี้ต้นเต็งคือดูตรงดูตรงโคนใบฮะโคนใบจะเต็มจะไม่เว้าลึกนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ารังเนี่ยจะเว้าลึกเป็นรูปหัวใจ คล้ายกันก็คือลักษณะที่
ลำต้น
ที่มีเปลือกหนา มีเปลือกหนา แล้วก็จะมีร่องสาเหตุที่มีเปลือกหนาเนี่ยก็คือธรรมชาติเนี่ย เกิดก่อนมนุษย์มาหลายร้อยปีก็จะมีวิวัฒนาการในการที่จะอยู่ กับสภาพอากาศที่มันค่อนข้างที่จะร้อน ต้นไม้ก็เลยปรับสภาพที่เปลือกหนาเพราะว่า ช่วง ช่วงกลางวันเนี่ยแดดมันจะร้อนนะครับแล้วพอเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งฤดูหนาวฤดูแล้งเนี่ย มันก็จะมีมันก็จะมีการทิ้งใบพอทิ้งใบปุ๊บก็จะมีไฟไหม้เปลือกหนาก็จะทนไฟได้
อื
นะครับแล้วก็จะมีร่อง
ม
ร่องนี้ก็คือเป็นการชะลอการไหลของน้ำฝนเพราะว่าดินที่เราเดินเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นดินทรายนะครับเป็นดินทรายดินที่ไม่อุ้มน้ำต้นไม้ก็เลยปรับตัวที่มีร่องให้น้ำไหล
ค่ะ
ลงสู่โคนต้นแล้วก็ให้รากเก็บซับน้ำได้มากที่สุดในช่วงฤดูฝน แต่ตรงนี้ที่เห็นต้นไม้ตัวนี้เป็นช้าง
ค่ะ อ๋อ เป็นช้างหักไว้
ช้างมาใช้เป็นสปาลูดปลืด
ฮะ <chuckles>
คือลักษณะต้นไม้ในป่าเต็งรังเนี่ยมันจะมีเปลือกค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็มีร่องถูกไหม
ค่ะ
ช้างเดินมาตรงจุดนี้เผอิญคันพุงพอดี
อืม <chuckles>
หาคนเกาพุงไม่มีก็เลยต้องใช้ต้นไม้เขาก็เดินค่อมแล้วก็ลูด
ก็คือเขาก็หัก
ไม่ไม่ได้หาครับเดินเดินค่อม
อ๋อคือเขาเดินคล่อมแล้วก็ลูดเลย
อ่าถูเกาพุง
อ๋อ
ตอนนี้ต้นสมอไทย
อันนี้คือ
ยอดอ่อนเขาก็พยายามที่จะมีชีวิตต่อ
แล้วอย่างนี้นี่จะสามารถอยู่ได้ไหมคะ
ได้นะถ้าเราถ้าเราไม่ตัดออก ส่วนตรงนี้เราก็จะเดินมา ถึงตรงเรียกว่า ป่ารอยต่อ
อืม เป็นรอยต่อของป่าอะไรคะนี่ตรงนี้
รอยต่อระหว่างป่า เต็งรังกับเบญจพรรณนะฮะ
สังเกตได้จากอะไรคะ
สังเกตได้จากเบญจพรรณก็คือจะมีกอไผ่ขึ้นมาส่วนเต็งรังก็คือ
ค่ะ
สภาพป่าที่มีเปลือกหนานะครับมีเปลือกหนาเรือนยอดห่างกันดินในป่าเบญจพรรณเนี่ยก็จะเป็นดินร่วน ดินดำเป็นดินที่มีแร่ธาตุและสารอาหารค่อนข้างที่เยอะดูต้นไม้ก็จะต่างกันต้นไม้
ค่ะ
แถบทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะต้นโตกว่านะครับ
อ๋อ ที่ตรงเนี้ยค่ะ มันจะต้องมีจุดเด่นหรือว่าอะไรคะ ถึงทำให้มีป่าถึงสองชนิดเนี่ยมาแบบอยู่บรรจบกันได้
ตรงนี้ ที่เรียกว่าอีโคโทนก็คือคือรอยต่อระหว่างป่าเต็งรังกับเบญจพรรณรอยต่อนี่ก็คือมันอาจจะเป็นเป็นเนินหรือเป็นร่องซึ่ง
ค่ะ อ๋อ
สองฝั่งเนี่ยมันก็จะมาชนกัน โดยมีการต่อสู้กันระหว่างป่าเต็งรังและเบญจพรรณโดยการโปรยเมล็ดก็คือเต็งรังเนี่ยในช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันก็จะมีลูกแล้วก็ลมก็จะพัดไปทางของของเบญจพรรณ หลังจากที่พัดไปแล้วเนี่ยถ้ามีไฟไหม้ไฟไหม้เนี่ยป่าเบญจพรรณเป็นป่าที่มีกอไผ่แล้วก็มีพันไม้ที่เปลือกบางต้นนี้ทนไฟไม่ได้ก็จะ ตายไปแล้วเต็งรังก็จะลุกไปทางด้านโน้น นะครับ แต่ถ้าฝนตกติดต่อกันนะครับ เบญจพรรณก็จะทำเหมือนกับเต็งรังคือโปรยเมล็ดต่างฝ่ายต่างโปรยเมล็ดนะครับแต่ว่า ถ้าฝนตกติดต่อกัน สองถึงสาม ปีเบญจพรรณก็จะขยายมาทางทางเต็งรัง
มาทางเต็งรัง
ตรงนี้ปัจจัยก็คือจะมีไฟกับฝนตรงนี้ก็จะมีพันไม้ทั้งสองชนิดที่เราเรียกว่าอีโคโทนเรียกว่าป่ารอยต่อ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ลูกอะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้ลูกตับเต่าครับ
ลูกตับเต่าค่ะ
ทานได้ครับ
อันนี้ก็คือเขาใช้ผลในการขยายพันธุ์เลยป่ะคะ
คือจริงๆแล้ว ลูกไม้พวกนี้เนี่ย มีเม็ดอยู่ข้างในแล้วก็จะมีเนื้อที่ห่ออยู่มีกลิ่นหอมให้พวก
ค่ะ
อีเห็นมากินแล้วก็เอาไปถ่ายมูลที่อื่น
อ๋อ
เป็นการช่วยปลูกป่าโดยสัตว์ป่า นะครับ
แบบนี้นี่เองค่ะ อันนี้คือแถวนี้มีต้นของเขาอยู่ไหมคะ
เนี่ยต้นคือต้นนี้
ต้นนี้ที่สูงสูงอ๋อ
ใบเขียวๆข้างบน
นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นผลแบบนี้สีดำๆ ถึงแม้ว่า สองจุดสอง กิโลเมตรที่เราเดินมานะคะยังไม่ได้เห็นสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียว แต่ว่าเราก็ได้เห็นรอยเท้าของเขานะคะ แล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่จารินนะคะ ที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้กับหมิวในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น่าเสียดายจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ บีโฟร์ ยู แล้ว สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อติชมรายการ ก็สามารถอีเมลมาได้ที่ บี โฟร์ ยู แอท พี เอส ไอ แชนแนล ดอท คอม ค่ะ หรือว่าไปชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปชมได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช บี โฟร์ ยู ที วี ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของรายการเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี โฟร์ ยู ที วี ค่ะ ตอนนี้นะคะหมิวแล้วก็พี่จารินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับกิจกรรมท้ายรายการของเราในวันนี้ อยากถามคุณผู้ชมว่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวร ได้รับการจัดตั้งให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากองค์การยูเนสโกในพุทธศักราชใด A พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ B พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทราบคำตอบแล้ว ส่ง เอส เอ็ม เอส โดยพิมพ์ พี เอส ไอ เว้นวรรค แล้วส่งคำตอบว่า A หรือ B มาที่ สี่ห้าสองศูนย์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  ลุ้นรับเสื้อยืดจากอมรินทร์ Channel สองรางวัลไปได้เลยค่ะ
ท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.